โนโคสึเคเมนบวกไก่ทอดคาราเกะนะคะ เป็นซุปกระดูกหมู ทันทันสึเคเมน เป็นเมนูเดียว และเมนูที่หาทานได้แค่ Fujiyama go go เท่านั้น สูตรเมนูนี้ส่งตรงมาจากประเทศญี่ปุ่นเลย เผ็ดแล้วก็มีความมันเป็นมันมาจากซอสทันทันสึเคเมนนะคะ เป็น special เมนูสำหรับที่นี่เท่านั้น มาแล้วค่ะเมนูแรกของเราทันทันสึเคเมน รสชาติเผ็ดเบาๆ มาคู่กับเส้นราเมงเย็นแบบนี้นะคะ เมนูนี้นะคะก็จะเป็นซอสรายุที่ให้ความเผ็ด แล้วก็มีซอสพริกเผาให้ความมัน แล้วก็มีผงปลานะคะ ที่ให้ความหอม มีงาขาวด้วย พร้อมกับซุปกระดูกหมูที่เคี่ยวอย่างเข้มข้น สี่สิบแปด ชั่วโมงเลย วิธีกินคือเอาไปต้ม ว้าว มาแล้วค่ะ ตอนนี้มีควันเดือดผุบๆๆๆแล้ว ขอลดความร้อนลงนิดนึง